ยินดีต้อนรับสู่ GECC อำเภอแม่ริม พวกเราให้บริการประชาชนตามทะเบียนบ้านกว่า 94,000 คน และประชากรแฝงอีกกว่า 100,000 คน ใน 11 ตำบล 92 หมู่บ้าน มีผลเชิงประจักษ์เพื่อประกวดศูนย์ราชการสะดวก อำเภอแม่ริมดังนี้ 1. สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม เปิดบริการโดยไม่มีพักกลางวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และเปิดบริการวันหยุดสำหรับเคสที่นัดหมาย เช่น กรณีนักเรียนตัวอักษร G เพื่อลดความหนาแน่นในวันธรรมดา 2. สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม มีการพัฒนาสถานที่ด้านกายภาพ ให้บริการประชาชน ประกอบด้วย มีป้ายสัญลักษณ์ บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบให้คนพิการสามารถเข้าถึงบริการได้ง่าย มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการออกแบบให้มีโถงกลางและทางเดินที่โล่ง โปร่ง ไม่แออัด ออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวก จัดให้สามารถมองเห็นได้ชัด ตามหลักสากล ทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ จัดให้มีบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ มุมกาแฟ และมุมหนังสือ จัดให้มีห้องน้ำบริการประชาชนอย่างเพียงพอ อยู่ในอาคารสำนักทะเบียน จัดให้มีระบบคิวบริการและคิวออนไลน์ จัดให้มีการบริการจากกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คอยบริการให้คำแนะนำ จัดให้มีจุดประเมินความพึงพอใจ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ มีรถสองแถวสาธารณะ บริการหน้าที่ว่าการอำเภอ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม ได้มีการสำรวจความพึงพอใจในการบริการ โดยสำรวจกลุ่มเป้าหมายจำนวน 395 ราย โดยสรุปผลความพึงพอใจภาพรวม ประจำปี พ.ศ. 2564 เป็นร้อยละ 90 สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม มีช่องทางการให้บริการผู้มารับบริการจำนวน 5 ช่องทาง ดังนี้ 1. ช่องทาง Walk-in 2. การจองคิวออนไลน์ 3. โทรศัพท์สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม 4. ทางเฟซบุ๊กสำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ 5. หน่วยบริการจัดทำบัตรเคลื่อนที่ และมีเจ้าหน้าที่คัดกรอง ทำให้ใช้งานบริการหลัก คือ งานทะเบียนราษฎร สามารถลดระยะเวลาการให้บริการได้ถึงร้อยละ 50 ทำให้สามารถให้บริการได้สูงสุดวันละ 100 ราย จากเดิม 50 รายต่อวัน สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม เก็บข้อมูลผู้มารับบริการที่จองคิวออนไลน์ ประจำปี พ.ศ.
2564 มีจำนวน 791 ราย เข้ามารับ 663 ราย คิดเป็นร้อยละ 84 ของผู้ใช้บริการออนไลน์ อำเภอแม่ริมขอเรียนว่าสถิติของเราในการรับบริการเมื่อเทียบกับอำเภออื่น ๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏผลดังนี้ 1. ด้านงานสัญชาติ มีการขับเคลื่อนนักเรียนจีมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โดยการจำหน่ายรายชื่อ 127 ราย และถ่ายบัตรประจำตัว 60 ราย 2. ด้านงานทะเบียนราษฎร มีผลการปฏิบัติงานมากเป็นอันดับสองของจังหวัดเชียงใหม่ ให้บริการ 1,103 ราย เป็นรองแค่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครเชียงใหม่ 3. ด้านการให้บริการในช่วงวันหยุดเทศกาล มีผลการปฏิบัติงานมาก เป็นอันดับ 3 ของจังหวัดเชียงใหม่ ท้ายสุด นอกจากจะทำงานตามหน้าที่แล้ว เรายังออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งมีกรณีที่น่าสนใจ เช่น แจกฟ้าทะลายโจรณสำนักทะเบียน ทั้งต้นและเม็ดยา จนภายหลังวุฒิสภาเชิญอำเภอแม่ริมไปให้ข้อมูลเรื่องฟ้าทะลายโจร จัดกิจกรรมสมรส 14 กุมภาพันธ์ เพื่อความสุขของประชาชน โดยไม่มีข้อสั่งการจากภาครัฐ ออกหน่วยบริการ จัดทำบัตรเคลื่อนที่ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียง และล่าสุดได้ประสานงานให้ทีมปกครองอำเภอแม่ริม พัฒนาชุมชน และอบต.โป่งแยง ไปสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ณ หมู่ 2 ตำบลโป่งแยง